ความลำบากที่เกินทนจะสอนคนให้ทนทาน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูอ๊อดนะครับ สอนการอ่านสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ 6 แล้วนะครับ อ่ะครับ วันนี้ครับครูอ๊อดจะมาสอนเกี่ยวกับสระเบื้องต้น A E I O U ก่อนนะครับ ทีนี้วันนี้ครับครูอ๊อดจะมาสอน 2 ตัวก็คือ A กับ E พร้อมทั้งคำแปลด้วย เดี๋ยวเป็นยังไง มาดูกันเลยกันนะครับ ตัวแรกครับ A ออกเสียง แอ นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับครูจะมี 15 คำนะครับ ในลักษณะที่เรียกว่ามีคำศัพท์นะครับ แล้วก็มีคำแปลอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วที่เหลือก็คือคำอ่านวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนการผสมคำนะครับ แบบจริง ๆ จังๆแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ B A N B คือบอใบไม้ครับ A ออกเสียง แอ นะครับ N คือตัวนอหนู เราจะได้ว่าบอแอนอ ban นะครับ ban ที่แปลว่าห้าม โอเคนะครับ ตัวที่2ครับ C A T C H นะครับ C คือตัวคอควายครับ A ออกเสียง แอ นะครับ T C H นะครับ คุ้นๆอยู่เนาะทอทหาร ชอช้างใส่กะลัน เพราะนั้นเราจะกลายเป็น catch นะครับ ที่แปลว่าจับ โอเคไหมครับ สังเกตไหมว่าเฮ้ยถ้าเราได้ลองติดตามตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปก่อนหน้านี้ จะพบว่าเพราะถ้าเขียนแบบเนี้ยหนูพอเขียนเป็นนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดความช้า แต่ถ้าเราได้ลองทบทวนดูบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเขียนแบบใหม่แล้ว โดยที่ไม่ต้องมาเขียนบวกบวกบวก โอเคไหมครับ นะครับ เพราะนั้นเริ่มเลยนะครับ F L A T นะครับ F for fun L ลอลิง A ออกเสียง A T คือตัวทอทหาร อ่านว่า flat นะครับ ที่แปลว่าแบน 4 ครับ G L A S S G L ควบกล้ำนะครับกอไก่กับลอลิง A ออกเสียง A double S คือตัวซอโซ่อ่านว่า glass นะครับ แก้วหรือกระจกนะครับ คำที่ 5 ครับ H A N D H ฮอนกฮูก A ออกเสียง A N D นอหนูดอเด็กใส่กะลันนะครับ hand ที่แปลว่ามือนะครับ H A S นะครับ H ฮอนกฮูก A ออกเสียง A S คือตัวซอโซ่อ่านว่า has ที่แปลว่ามีนะครับ ต่อมา J A M นะครับ J จอจาน A ออกเสียง A M คือตัวมอม้าอ่านว่า jam นะครับ ที่แปลว่าแยมผลไม้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ traffic jam ก็คือรถติดอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ L A M B ข้อ 8 แล้ว L ลอลิงครับ A ออกเสียง A M B มอม้าบอใบไม้กะลันนะครับ ถ้ายังจำตัวสะกด 2 ตัวไม่ได้นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็จะจำได้อย่างแน่นอนนะครับ lamb ที่แปลว่าเนื้อแกะนะครับ เนื้อลูกแกะ ต่อมาครับ L A M P L ลอลิง A ออกเสียง A M P มอม้าพอพานใส่กลันครับ lamp แปลว่าโคมไฟนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ L A N D L ลอลิง A ออกเสียง A N D นอหนูดอเด็กใส่กลัน land แผ่นดิน เรามักจะเคยได้ยินคำว่า land บ่อยๆนะครับ มันเป็นไทยแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์ โปแลนด์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ M A S S M มอม้า A ออกเสียง A double S ก็คือตัวซอโซ่อ่านว่า mass mass แปลว่ามวล มวลชนอะไรที่มันมีใหญ่ๆครับนี่เขาเรียกว่า mass นะครับ M A X M มอม้านะครับ A ออกเสียง A X ก็คือกอไก่ซอโซ่กลันอ่านว่า max max ก็คือค่าคะแนนสูงสุดนะครับ มันจะมีคำว่า max กับ min เนาะ ถ้าเราเคยได้ยิน max ก็คือ maximum นะครับ ก็คือค่าสูงสุดนั่นเอง P A N P พอพาน A ออกเสียง A N นอหนู pan กระทะนะครับ กระทะ S A N D S ซอโซ่ครับ A ออกเสียง A N นอหนูดอเด็ก ตัว D นะครับ ใส่การัน sand ที่แปลว่าทรายนะครับ และตัวสุดท้ายครับ W A X นะครับ W คือตัววอแหวน A ออกเสียง A X คือกอไก่ซอโซ่การัน อ่านว่า wax นะครับ ที่แปลว่าขี้ผึ้งเห็นไหมว่าเสียง R A ที่ออกเป็นเสียง A ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราจำตัวพยัญชนะต้น สระแล้วก็ตัวสะกดให้ได้ แค่นั้นเอง หรืออีกตัวหนึ่งครับ E E ออกเสียง A นะครับ เริ่มกันเลย B L E S S อย่าลืมนะ เมื่อใดมี 2 ตัวแล้วมีตัว L ตัว R ให้นึกถึงเสมอว่ามันน่าจะเป็นคำควบกล้ำโอเคนะครับ B L E S S B บอใบไม้ L ลอลิง A ออกเสียง A double S คือตัวซอโซ่ and bless นะครับ celebrate ก็คือเฉลิมฉลองการอวยพรอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ D R มาแล้ว E double S D R D ดอเด็ก R รอเรือ E ออกเสียง A double S ก็คือตัวซอโซ่อ่านว่า dress นะครับ ชุด dress นะครับ หรือชุดที่ผู้หญิงใส่อย่างเงี้ยเป็นต้น F R E S T นะครับ F for fun R รอเรือ E ออกเสียง A H H ก็คือตัวชอช้างนะครับ อ่านว่า fresh fresh ก็คือสดชื่น สดใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ G E T G กอไก่ E ออกเสียง A T คือตัวทอทหาร อ่านว่า get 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 ได้รับไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ นี่แล้ว จะตรุษจีนอยู่แล้วครับ H E N นะครับ H E N H ฮอนกฮูกครับ E ออกเสียง A N คือนอหนู hen แม่ไก่นะครับ ได้เนาะ J E T J คือจอจาน E ออกเสียง A T คือตัวทหารอ่านว่า jet นะครับ เครื่องบิน jet นะครับ L E double S นะครับ L ออกเสียงลอลิงครับ E ออกเสียง A double S ก็คือตัวซอโซอ่านว่า less นะครับ less แปลว่าน้อยนะครับ L E T L ลอลิง E ออกเสียง A T คือตัวทหารอ่านว่า let นะครับ let ที่แปลว่าอนุญาตนะครับ ได้เนาะ M E N นะครับ M มอม้า E ออกเสียง A N คือตัวนอหนู อ่านว่า men จริงๆ มันมีคำว่า man กับ men เนาะ man คือผู้ชายคนเดียว แต่ถ้า men ปุ๊บ เป็นผู้ชายที่มากกว่า 2 คนเป็นต้นไป 2 3 4 อะไรก็ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ตัวที่ 10 แล้วครับ met อ่ะโทษทีครับ <laughs> met นะครับ M มอม้า E ออกเสียง A นะครับ T ทอทหารอ่านว่า met นะครับ ได้เนาะ P R E S S มาอีกแล้วควบกล้ำ P พอพานรอเรือตัว R นะครับ E ออกเสียง A double S ก็คือตัวซอโซอ่านว่า press นะครับ press ก็คือการกดนะครับ T E S T T คือตัวทอทหาร E ออกเสียง A S T ก็คือสอเสือทอทหาร อ่านว่า test นะครับ test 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 คือการทดสอบนั่นเองครับ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่นักเรียนเคยเจอบ่อยๆ ที่คุณครูมักจะพูดคำว่า quiz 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 คืออะไร quiz ก็เหมือนกับ test นะครับ เพียงแต่ว่า quiz มันจะมีระยะเวลาในการทดสอบที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ 13 ครับ W E S T นะครับ อ่านว่าอะไร W วอแหวนครับ E ออกเสียง A S T ก็คือสอเสือทอทหารครับ อ่านว่า west นะครับ ทิศตะวันตกนะครับ ต่อมาครับ W E T W วอแหวนครับ <coughs> E ออกเสียง A T คือตัวทอทหารอ่านว่า wet นะครับ ที่แปลว่าเปียก และตัวสุดท้ายนะครับ W H E N สังเกตไหมครับว่า อ้าว W ขึ้นตัวใหญ่อีกแล้ว หรือ W หรือ W เนาะ มันขึ้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องตกใจ เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นคำขึ้นต้นของประโยคคำถามที่เรียกว่า question word นะครับ W H E N W H ในที่นี้คือตัววอแหวนเนาะ ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคลิปแรกๆนะครับ E ออกเสียง A และ N คือตัวนอหนู อ่านว่า when when ที่แปลว่าเมื่อไหร่ จริงๆแล้วตัว WH อ่ะมันสามารถออกเสียงได้ 2 แบบนะครับ เป็น WH ตัววอแหวนก็มี แล้วก็ตัวฮอนฮูก ถ้ายังจำความได้ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ยากเลย ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ